สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผมคือเก่าแหละครับอาชีพเฮานุกนานพี่น้อง อาชีพขายของครับมื้อนี้ก็สิมารีวิวเรื่อง ที่ว่าเกินๆไว้ตะกี้นะครับเนาะ คือรีวิวซื้อผักครับผักแต่ละชนิด บางคนก็สิอาจสิฮู้หรือบางคนก็ อาจบ่ฮู้ ก็คลิปนี้ก็เป็นธรรมทานนะครับแก่คนบ่ฮู้ครับคนรู้จักแล้วก็ บ่เป็นหยังเนาะครับผมเนาะ ก็บอกต่อๆกันไปนะครับบางคนก็บ่ฮู้อีหลีครับผม มื้อนี้เราก็มารีวิวซื้อผักกัน ว่าผักมีหยังแหน่ แล้วผมสิบอกคร่าวๆนะครับเนาะเอาสิ่งที่ว่าผมเคย สัมผัสเคยขายเนาะครับซุมื้อเนาะ ก็สิมีรีวิวให้เบิ่งว่ามีผักชนิดใดแหน่แล้วก็ความสำคัญมันสำหรับอิหยังแหน่คร่าวๆนะครับเนาะเป็นสัมปทานแก่คนบ่ฮู้อีหลี บางคนเขาก็บ่ฮู้ครับว่ากะเพราเป็นจั่งใด โหระพาเป็นจั่งใดผักชีฝรั่งเป็นจั่งใด บางคนนี่งงเลยครับบ่ฮู้เด้ บางคนก็ได้ครับนี่ก็มาซื้อของให้เขาครับยามมื้อเช้า เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสครับพี่น้อง นุกนาน อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ ให้นำแน่ได้ครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเป็นธรรมทานให้กันครับนี่กับบรรยากาศคือเก่าครับผมพี่น้อง ตลาดมาซื้อของวันนี้ตอนเช้าๆก็คนวันหลายครับ เดี๋ยวมารีวิวซื้อผักกันเดี๋ยวผม จะบอกคร่าวๆนะครับเนาะ อันนี้ก็คือ ผักชีลาวครับพี่น้อง ผักชีลาว ผักชีลาวใบน้อยๆซอยๆ ผักชีลาว คือ ทางภาคอีสานส่วนมากนิยมไปออมใส่ไก่ ออมใส่ปูใส่ปลาออมใส่กบจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ทางภาคอีสานก็กินครับหรือภาคกลางก็กินเป็นผักแหนมก็ได้ครับผมแต่ว่าส่วนมากนิยมคือ ทางภาคอีสาน หลายนะครับเนาะ ผักชีลาวครับ ต่อไปก็ผักชีจีนครับผม ที่ใส่ลาบ ใส่ต้มจืดอย่างทางภาคกลางนะผักชีจีน หอมครับอันนี้มีกลิ่นหอม กินสดก็ได้ครับพี่น้อง เป็นผักชีจีน นี่ลักษณะของต้นเราจะเบิ่งชัดๆครับ บางคนก็สิอาจบ่ฮู้เรื่องใดใส่ลาบ ใส่ต้มจืดก็ได้ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับใบ อธิบายบ่ถูกนะครับเนาะนี่นะครับเบิ่งเป็น ธรรมทานครับผม ต่อไปก็ ใบขึ้นช่าย ตังโอครับใส่ยำ ใส่ต้มจืดก็ได้ครับพี่น้อง เป็นคร่าวๆนะครับเนาะ อันนี้ผมก็รีวิวอยู่ท้ายรถเนาะครับเนาะเฮ็ดของไปนำคล้ายๆกับผักซี่นะครับ ต้นมันสิคล้ายๆกัน บางคนก็อาจจำแนกแยะบอกบ่ถูก กินมันก็แตกต่างกันก็เรียกตังโอใบมันสิใหญ่กว่าผักซี่ครับ ลักษณะของต้นก็ บางคนก็บ่ฮู้อีหลีนะครับเนาะอันนี้ก็มาบอกมาเล่าให้กันฟัง ต่อไปก็ผักชีฝรั่งครับพี่น้อง หรือผักแขวเลียหรือผักหอมเปรย์ ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ต้มยำครับ ชีฝรั่ง ใบสิเป็นยักษ์ๆครับยาวๆ ผักชีหรือผักชีหูกระต่ายก็ได้ครับ เป็นธรรมทานกันนะครับเนาะ นี่คือ ใบชะพูครับ ใบชะพู ออมเสนองหัววัดนะ <laughs> นุกนานพี่น้อง ออมเสนองเมียเว้ยบ่แม่นออมน้องงัว ส่วนมากกินกับลาบครับผม เป็นยาสมุนไพร ในโต ใบชะพูครับ ปลูกง่ายครับผักอันนี้ครับ ชนิดหนึ่งครับเป็นใบบัวบกก็คุ้นเคยกันอยู่นะครับเนาะ ใบบัวบก ยาเป็นยาแก้ซ้ำในครับ อันนี้ก็ปลูกง่ายครับพี่น้อง ปั้นกินก็ได้กินเป็นน้ำไปคั่นน้ำ เป็น น้ำใบบัวบกก็ได้ที่เขาขายทั่วไปครับพี่น้อง ธรรมทานเด้อครับเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ต่อไปครับ ผักกระแยงครับ อันนี้คือทางภาคอีสานครับ ใส่ออมใส่แกงแถวอุบลเพิ่นแกงใส่หน่อไม้ได้ครับพี่น้องเนี่ย แซ่บเพิ่นว่า ขึ้นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาครับธรรมชาติแต่ซุมื้อนี้เป็นพืชเศรษฐกิจแล้วเป็นผักเศรษฐกิจแล้ว ปลูกขาย ครับผม นี่ครับแมงลัก แมงลักหรือผักอีตู มันสิคล้ายกันนะครับกับกะเพรา โหระพา เนี่ย แมงลักกลิ่นหอม เบิ่งนะครับใบ แมงลัก อันนี้คือโหระพาโหระพาจะใบใหญ่และก้านจะเป็นสีม่วงๆ โหระพาครับ โหระพา อันนี้เป็นแมงลัก เบิ่งดีๆนะครับ แยกแยะออกนะครับ แล้วกะเพราครับ กะเพรากับแมงลักคือกันบ่ครับ ครับ นี่เป็นกะเพราครับ กะเพราแดง นี่กะเพราแดง ผมไม่แยกแยะให้เบิ่งนะครับ นี่กะเพราแดง ก้านสิเป็นแดงๆม่วงๆ นี่กะเพราขาว ฟังทางนี้ กะเพราขาวครับ นี่เป็นกะเพราแดง ใส่กะเพราขาวกับแมงลักคือกันบ่ครับ คือกัน กับคนเบิ่งบ่ออกบ่ฮู้ สังเกตครับ สังเกต แล้วก็กลิ่นครับผม กลิ่น เบิ่งใบ ใบแมงลักมันสิเรียบๆครับ บ่มีหยัก บ่มีหยัง แต่ว่าใบกะเพราสิมีหยักเล็กน้อย กลิ่นก็แตกต่างกันเฉพาะครับผม ต่อไปก็นี่ ผักแพว ผักแพวหรือผักไผ่ ทางเหนือเขาเอิ้นผักไผ่นะครับเนาะ เนี่ย กินในแหนมเนือง ภาคกลางก็กินแหนมเนือง คันภาคอีสานก็ใส่ป่นกุ้ง ทางต้มซั่วต้มหยังไปซะแล้วครับ อันนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะครับ บักถั่วครับพี่น้อง บักหนาม <laughs> เป็นธรรมทานกันเนาะครับเนาะ สำหรับคนฮู้แล้วก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะ สำหรับคนบ่ฮู้ก็เป็นวิชาให้ความรู้กันครับผม อันนี้เป็นหยังครับพี่น้อง อันนี้คือใบยี่หร่า ใบกะเพราควายครับ หอมกลิ่นแฮงครับ ดับกลิ่นได้ดี แต่ว่าคนบ่ค่อยนิยม ผัดเฉพาะพวกกับสัตว์อาหารกลิ่นแฮงๆครับ ดีครับผม นี่ใบยี่หร่า ตามบ้านนอกภาคอีสานเขาบ่ค่อยนิยมนะครับ เตะถิ่มตะกี้สมัยตะกี้เนาะ แต่ว่าซุมื้อนี่เป็นเศรษฐกิจหมดครับ ขายโลละ 30 40 เด้อพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี่เป็นเงินเป็นทองไปหมดครับ นี่เป็นหยังพี่น้องเขาเจ้าเอิ้น อันนี้คือเขาเอิ้นคะน้าฮ่องกงครับ ต้นใหญ่ต้นอ้วน เอาไปผัดใส่ราดหน้าแซ่บครับผม วิธีการผัดก็คือแกะอันนี้ออกครับ แกะออก แกะออกแล้วก็หั่น บ่ค่อยนิยมใบมันครับ สมมุตินิยมช่วงก้านมันคือผัด เอาไปเฮ็ดราดหน้า แซ่บครับ อ้วนใหญ่ๆครับผม งามบ่ครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นถั่วพูครับ ถั่วพู กับป่นกินกับลาบกับแจ่วครับ ทางภาคกลางเขากิน ภาคอีสานก็หายาก หากินยากครับ บ่ค่อยมี ค่อยนิยม ถั่วพู นี่พริกหยวกครับ พริกหยวกมันสิอ้วนๆ ครับ แต่ว่าจะมีพริกนี่ พริกยำ นี่ใกล้เคียงกัน พริกยำมันสิหน่วยยาวๆ ครับ หน่วยยาวๆ เรียวๆ ยาวๆ อันนี้คือพริกหยวกอ้วนๆ รสชาติก็ใกล้เคียงกัน อันนี้เอาไปสำหรับไปหมอไปผัดนะครับ อันพริกยำนี่ไปตำน้ำพริก แล้วเขาก็มัดผักไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็มัดไปนำ รีวิวไปนำ <laughs> หนุกหนานครับผม นี่ครับ นี่ก็อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้ก็เรียก ใบกุ้ยช่าย ใบกุ้ยช่ายหรือบ้านนอกภาษาเฮาครับ ผักแป้นครับ ภาษาอีสานเรียกผักแป้น ใบกุ้ยช่าย ใส่ผัดไทยครับ ภาคกลาง ไปผัดไทย ถ้าเป็นภาคอีสานก็ผัดใส่หมี่ ผัดใส่ อิหยังวะ เอาไปคั้นส้มจั่งซี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม เป็นธรรมทาน เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าว่าสิมีผักหยังแหน่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ไปแล้วครับ หนุกหนานครับผม สวัสดีครับ